สวัสดีครับผมนายอัครพลวิชิลัมเจ้าของผลิตภัณฑ์ไม้กวาดจากขวดพลาสติก ที่มาของผลิตภัณฑ์เนื่องจากผมเป็นอสม.ผ่านการอบรมเรื่องการคัดแยกขยะจะได้รู้ว่าขยะส่วนไหนที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ขยะส่วนไหนที่ ใช้ประโยชน์ไม่ได้ขยะย่อยสลายแล้วก็นำไปทำปุ๋ยนะครับขยะที่มีประโยชน์ส่วนหนึ่งก็คือมาพิจารณาดูว่าอันไหนที่สามารถที่นำไปต่อยอด นำไปประดิษฐ์เป็นวัสดุเพิ่มมูลค่าได้แรงบันดาลใจในการทำไม้กวาดก็คือได้เรียนรู้จาก YouTube แล้วก็ช่องทางอื่นๆว่าเราสามารถนำมาต่อยอดสร้างผลิตภัณฑ์ได้อย่างไรนะครับ ตัวนั้นก็คือเป็นคนที่ชอบประดิษฐ์นะครับชอบคิดค้นชอบทำอะไรใหม่ๆก็เลยคิดว่าเราน่าจะสร้างผลิตภัณฑ์อะไรจากขยะที่ผ่านการคัดแยกตรงนี้ได้ส่วนวัตถุดิบ ก็ได้จากธนาคารขยะในชุมชนที่มีการรับซื้อแล้วก็คัดแยกในส่วนที่ขวดที่ใช้ได้เราก็นำมาประดิษฐ์นะครับ วิธีการผลิตก็คือนำขวดมาล้างทำความสะอาดแล้วก็มารีดเส้นมีเครื่องรีดเส้นที่ออกแบบเองแล้วก็ผลิตขึ้นมาเองนำมารีดเส้นหลังจากรีดตามแบบขนาดที่เราต้องการแล้วก็เอาไปต้มนะครับ พอไปต้มนะครับ จากเส้นที่ยังนิ่มอยู่อ่อนอยู่ก็ผ่านการกระบวนการความร้อนก็แข็งนะครับ ใช้เวลา ประมาณ10 นาทีแล้วก็พอแข็งเสร็จ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำให้มันคงรูปอยู่ตัวแล้วก็มาประกอบคาเบ้าไม้กวาดนะครับแล้วก็ประกอบด้ามแล้วก็ตัดตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถ ใช้ประโยชน์ได้ ช่องทางการจำหน่ายนะครับตอนนี้ก็คือเนื่องจากเป็นไม้กวาดที่คงทนนะครับทนความร้อนแล้วก็นานกว่าจะย่อยสลายก็เลยใช้ได้นานตอนนี้ก็คือมีคนสั่งจองหลายท่านนะครับเหลือก็จะนำไปฝากที่ร้านแต่ก็ตอนนี้ก็ มีผู้มาดูงานแล้วก็จำหน่ายให้ครับผู้มาศึกษาดูงานได้นะครับ แนวทางในการพัฒนาคือ ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องรีดเส้นนะครับเครื่องที่เป็นอยู่นี้ก็คือได้ระดับหนึ่งแต่ว่าต้องการติดตั้งมอเตอร์ให้เกิดความเร็วมากยิ่งขึ้นส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มแรงงานมากขึ้นอยากให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการ พัฒนาและผลิตผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งก็คือจะพัฒนาต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน ปัญหาและอุปสรรคคือผลิต ไม่เพียงพอต่อความต้องการ